พาเพื่อนๆมาเก็บมะระเนาะค่ะ พามาเก็บมะระขี้นก โอ้ย กำลังเป็นหน่วยน้อยค่ะ กำลังเป็นลูกน้อยๆอยู่ เก็บไปค่ะเจ้ากินกับลาบ ลูกมันทันได้พอเก็บค่ะ ลูกมันทันได้พอเก็บ ยังน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ ฮกคักฮกแน่แท้เนาะค่ะ ฮกคัก จะไปหามีดมาถางเนาะค่ะ ฮกคักฮกแน่ โอ้ย ป่าฮกคัก ฮกอื้อคือเลยเนาะค่ะ แม่ ฮกคักฮกแน่ สุดยอดเลยค่ะ ป่าฮกคัก ไปหามีดมาถางป่า บรรยากาศฮกคัก ว่าสิมาเก็บมะระ มะระยังบ่ทันได้เป็นหน่วยใหญ่ค่ะ มะระบ่ทันได้เป็นหน่วยใหญ่เลย นั่นกำลังหน่วยน้อยๆอยู่หั่น เห็นบ่ กำลังหน่วยน้อยๆอยู่ กำลังหน่วยน้อยๆ ตะเปาะตะแปะอยู่ ดกอยู่ค่ะ แต่ว่ามันหน่วยน้อย เห็นบ่ มันดกอยู่ แต่ว่ามันหน่วยน้อย จัก 2-3 มื้อพุ้นละ สิได้กิน 3 มื้อก็สิใหญ่โพดพุ้นนี่ 3 มื้อก็ได้ กำลังหน่วย หน่วยมันยังบ่ใหญ่ กำลังหน่วยน้อยอยู่ เห็นบ่ หน่วยน้อยๆอยู่ พามาเก็บหน่วยเนาะค่ะ เจ้ากำลังหน่วยเนาะ ก็หน่วยเป็นหน่วยทั้งนั้นเลย แต่หน่วยยังบ่ใหญ่ เป็นลูกทั้งนั้นเลย แต่มันบ่ใหญ่ค่ะ รอให้มันใหญ่จักหน่อย ค่อยสิพาอันมาเก็บเนาะค่ะเนาะ หน่วยยังบ่ใหญ่ค่ะ หน่วยยังบ่ใหญ่ แต่ว่ามันดกอยู่ค่ะ ดกอยู่ แต่ว่าบ่ใหญ่ค่ะ เก็บบ่ทันได้ รอให้มันใหญ่ก่อน ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนค่อยสิมาเก็บ เห็นบ่นี่ ย่อยต้องมองแตงแมงอยู่ค่ะ ดกดีคัก อันนี้ก็หน่วยต้องมองแตงแมงอยู่นั่นนะคะ เห็นบ่นี่ หน่วยน้อยๆอยู่นั่น นี่หน่วยน้อยๆ หน่วยส่ำนี้เก็บได้ หน่วยส่ำนี้ก็เก็บได้แล้วเนาะค่ะ โอ้ย ป่าฮกคักฮกแน่ แต่หน่วยส่ำนี้มันก็เก็บได้แล้วค่ะ มันกินได้แล้วขนาดนี้ ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็แก่ ใหญ่กว่านี้มันก็แก่แล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ สิไปหาแนวมาถางป่าก่อนบัดนี้ มันฮกคักฮกแน่